เอาวะวันนี้มีเกมอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะว่า <laughs> อยากให้ผมเล่นเกมไหน ตอนนี้คือที่เขาแนะนำผมเนี่ย Abyss อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เกมเอ่อ Fish <laughs> Fish แบบ Abyss หรือเปล่า เกม Fish หรือเปล่าเนี่ย มีปลาจับปลาหรือเปล่าเยอะฮะ เบ brainrot อีกแล้วอ่ะ <laughs> หกเจ็ด Enter Brainrot เข้าไปใน brainrot วะฮะ อะไรคือเข้าไปใน brainrot อ่า Survival Lava Brainrot อืมไอ้นี้อ่าเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือหนีลาวาใช่ไหมอ๋อจะโผล่จากพื้นใช่ไหม Save Brainrot from Lava อ่ะ มันต่างกันยังไง <laughs> สองเกมนี้ นี่เกมก๊อปกันปะเนี่ย อืมเพนกวินโอ้อันนี้คืออะไรน่าเล่นจัง แล้วก็ Escape เอ่อเอ่อซ้ายดูดซ้ายดูดนะครับเอ๊ะมีอะไรอีกบ้างเนี่ย Tap Simulator อะทุกคนเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูแป๊บหนึ่งเฮ้ยน่าเล่นอันนี้ <laughs> อยากเล่นอันนี้ทุกคนเอาละอ่ะ ทุกคนคิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ย มีเกมอะไรแนะนำคอมเมนต์หน่อยทุกคน แต่ที่ผมรู้สึกงงที่สุดเลยเนี่ย Enter Brainrot <laughs> เข้าไปใน brainrot เข้าไปทำไม เข้าไปเพื่ออะไร ฮะ เก้าอี้อะคาคือคาคือคาซาฮูใช่ไหมชื่ออะไรนะคาคือคาคือคาคือคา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 โคล่าโคโคโคลาโคคาโคล่าโค้กโค้กสไปซ์เป๊ปซี่โอเค เลิกมั่วไหนลองดูดิ <laughs> มีคนเล่นด้วยเกมนี้ มันดูแปลกๆนะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ยล้างสมองเราอีกแล้วไม่ไหวแล้ว brainrot เต็มไปหมดเลยด็อกเตอร์เครียดด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
We did it!
พวกเราทำมาได้แล้ว ในที่สุดเราก็สามารถ con con contain them
Show me.
นะ ขอดูหน่อยเพลงลิขสิทธิ์ไปด้วย
Design is pretty basic, actually. Uh,
โอ้โห จริงจังจัด <laughs> มัฟเฟิลเชสเตอร์อะไรมันจะจริงจังขนาดนั้นในการพา brainrot ไปทดสอบทดลอง
but we do know that it holds a lot of them. Uh,
โอ้ดุนดุนดุน
sir?
เพลงลิขสิทธิ์แน่ๆ
Sir?
เฮ้ย ด็อกเตอร์
Sir?
ด็อกเตอร์ ด็อก ด็อกเตอร์
So what do you think?
คุณคิดอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตีอยู่ไม่ใช่
What on God's green earth am I looking at?
ฮะ อะไรเนี่ย ในโลกสี
As I told you before, sir, that's the containment module.
เขียวที่พระเจ้า อ่าไหน ไหนไหนล่ะ
Why are there wings on it? What kind of money are we spending on this?
นี่เราเสียเงินไปกับอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
Uh, three billion?
Three? We were budgeted for five hundred million!
สามล้าน สามพันล้าน เรามี แค่ห้าร้อย
What am I supposed to tell the papers?
ล้านนะเฮ้ย
I can't do another press conference again. I get on my nerves too much.
โอ้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร
At least it'll look good in the newspaper.
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโดนกินโอ้ยเอาด็อกเตอร์ ใจเย็น
If you want, we could always take the wings off.
ถ้าสมมุติแบบคุณ ต้องการจริงๆเนี่ย
Get out.
เดี๋ยวเราจะเอาอ่าปีกออกให้ออกไป
Wait.
เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
Where are we gonna put this thing?
แล้วเราจะไปวางไอ้อัน นี้เนี่ยที่ไหนเนี่ยมันใหญ่เกินไป
Uh, we know a spot.
อ่ะนั่นไงเออก็คือเสียเงินไปสามพันล้านนะครับเพื่อสิ่งนี้เนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์บอกเลยว่าเรามีแค่ห้าร้อยโหมันมีเนื้อเรื่อง <laughs> เนื้อเรื่องอะไรมันจะจริงจังขนาดนั้นเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ใน Brainrot อะไรนะทำไมเพื่อนตัวใหญ่ คืออันนี้คืออ๋อ คือเราต้องทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อจะเข้าไปใช่ไหมเพื่อ <laughs> เข้าไปเพื่ออะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งระบบเกมมันเล่นยังไงมีโอเคมี Robux ครับผมเจ็ดร้อย Robux มี gravity ครับกระโดดสูง มี grapple hook อู้ grapple hook นี่น่าโอเคนะ แล้วก็มี Wall Builder ทูนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ่ะลองดูก่อนทุกคนอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวปิดเพลงหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอา เออมันก็จะไม่มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนนะแค่เข้าไปใน Brainrot เองเฮ้ยมันมีเนื้อเรื่องให้น่าติดตามด้วยนะ <laughs> เนื้อเรื่องอะไรเนี่ยโอ้ขึ้นไปเรื่อยๆครับอันนี้ยังขึ้นได้อยู่ อ๋อนี่คือเริ่มอ๋อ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  what what ฮะ ทำไมเริ่มขึ้นไม่ได้อะ ฮึ ฮึฮึ ฮะ wall hop อ่ะ wall hop อ่ะทุกคน <laughs> อะไรอ่ะต้องใช้สองคน อ๋อต้องเริ่มใช้สองคน แล้วเราจะตัวใหญ่ขึ้นได้ยังไงดู แป๊บหนึ่งได้มี shop ครับ เริ่มมี shop โอ้โหมีเอฟฟงเอฟเฟกต์โอ้เกมเขาดีนะ <laughs> เกมเขาดีนะดูดิดูดิไม่เหมือนเกมอื่นเลยแบบสวยอะทุกคนหน้า interface คือสวยจัดโอ้โห <laughs> มันเยอะนะเนี่ยอ๋อไม่ใช่มันไม่ได้เยอะมันมีแค่สามแถวทุกคนแต่แค่มันวน loop เฉยอุ้ยโหไม่เคยเห็นการขายแบบนี้นะแบบ หน้า ยู ไอ อ่ะสวยจัดเลยทุกคนใช้ได้ใช้ได้แต่ Robux นะสิ Robux อีกแล้วใช่ไหม ขอไม่ Robux ได้ไหมโอ้ไม่ Robux ได้ครับต้องใช้เงิน อันนี้คืออะไรต้องต้องโอ้ อ่าโอเค งั้นเราเอาน้ำโค้กมาก่อนนะเอามากินน้ำโค้กก่อน เอาแล้วเงินเราหาจากไหนอะทุกคนเอ๊ะเพื่อนทำไมเพื่อนกระโดดขึ้นไปได้เลยเอาเฮ้ยเจ้าดินดินดุดอ๋อ ชมพูแกขึ้นมาไม่ได้วัด <laughs> แกขึ้นมาได้ไงชมพูเอ้ยส้มสวัสดีเจ้าส้มอุ้ยขอบใจมากส้ม <laughs> ขอบใจมากอ่ะเริ่มกินน้ำโค้กดีกว่างำ เต็มไม่เต็มหน่วย เต็มเต็มครับเต็มเต็มเพื่ออะไร <laughs> ไม่เห็นทำให้กระโดดสูงขึ้นเลยโอ้ ไม่เห็นมีประโยชน์เลยโอ้โอ้เสียตังค์ฟรีทุกคน โอ้แต่ว่าผ่านขั้นหนึ่งเนี่ย ได้หนึ่งร้อยบาททุกคนอุ้ยน่าสนใจนะเนี่ย อุ้ยมีเพื่อนช่วยอยู่ทุกคน <laughs> คือเกมนี้มันต้องช่วยกันโอ้โห มันสูงจัดเพื่อจะเข้าไปใน Brainrot เนี่ยนะ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยแล้วมันสูงขนาดนี้โอ้โหมันไม่ถึงเลยเนี่ย ดูดิเริ่มไม่ไหวแล้วนะ โอ้ผมว่าต้องมีตัวช่วยแล้วมั้งเนี่ย อาจจะต้องมีตัวช่วยครับ ถ้าเราตายได้ไหมแบบรีเอาหาเงินใหม่อ่ะ คือคือมันต้องผมว่าต้องน่าต้องใช้เกียร์ในการขึ้นไปข้างบนปะนี่ไงคุณนี่เราสามารถแบบแยกตัวเองได้ครับน่าจะปีนหัวตัวเองได้ปะใช่ไหมมีเกียร์มี index โอ้มีแบบมีหลายฉากจบอ่ะใช่เลย <laughs> ฉากจบใช่ไหมเมื่อกี้ อืม โอ้โหมันต้องใช้ Robux ในการชนะอย่างเดียวนะคือถ้าเราไม่ไม่อยากใช้ Robux คือต้องทำไงอ่ะอ่ะลงไปตายเกิดที่เดิมอ่ะโอเคลองกลับไปดูซิว่ามีอะไรขายหรือเปล่าเอออาจจะมีตัวช่วยในการกระโดดห้องน้ำใช่ไหมนี่อันนี้ห้องน้ำ โอเคพี่พี่ผมขอโทษโอเค <laughs> อืม แต่ดุ้งเลย <laughs> ตกใจหมดเฮ้ยนี่อะไรหนึ่ง rebirth โอ้ คือถ้าชนะได้รอบหนึ่งเนี่ยมีโอกาสซื้อของเอาไว้สวนใช่ไหมอ๋อนี่ไงเอาไว้สู้กับไอ้เจ้าตัวข้างในป่ะใช่ป่ะ <laughs> ใน cutscene มันมีคนโดนกินด้วยใช่เลยครับส่วนนี้คือการเปิดอ๋อต้องใช้ Robux อันนี้โอ้นี่ของฟรีนี่ใช่ไหมนี่ไงของฟรี นะครับไม่ต้องเปิดหรอกอู้แล้วก็มีอะไรอะโหวต new brainrot โอเคมาทุกคนผมไม่รู้ว่ามันอัปเกรดตัวเองยังไงอ่ะกินในนี้แล้วมันใหญ่ขึ้นอ่ะโอ้โหเป็นเกมที่ต้องเสีย Robux อย่างเดียวเลยปะเนี่ยอ๋อ อ๋อต้องชวนเพื่อนครับ <laughs> ต้องชวนเพื่อนเพื่อได้เงินครับอันนี้เพื่อนเข้ามาครับสี่เสียสามคนเนี่ยผมไม่ได้ชวนด้วยนะเพื่อนเข้ามาครับครับที่เข้ามากันเอง ที่เข้ามาช่วยผม คือได้เงินมาสองหมื่นแล้วเอาไงต่อ เงินสองหมื่นซื้อกีตาร์ผมไม่ไหวแล้ว มาเรามาโซโล่ดีกว่าแปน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  เป็นไง เป็นไง เนี่ย ไม่มีประโยชน์เลยเลยมันทำอะไรได้เนี่ย มัน <laughs> ต้องใช้ Robux ใช่ไหมเนี่ยโอ้ โอเคเราเอา grappling hook มาอันนี้คืออะไร ลองใช้ดูนะครับผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ยาวเนาะเพราะว่ามันจะขึ้นไปข้างบนใช่ปะ ไปเลย <laughs> โอ้โหเป็นเกมที่ต้องใช้ Robux ครับผม ชอบเกมนี้ไหมอะล่ะ ไหนขึ้นไปดูดิ มันมีอะไรคุ้มค่าหรือเปล่าข้างบน อาจจะเป็นเกมที่ต้องใช้ Robux ก็จริง แต่ว่าอาจจะมี cutscene ที่เด็ดที่สุดนะครับเท่าที่เกมนี้จะเคยเกิดมาผมเกาะใคร <laughs> ผมเกาะใครเนี่ยเฮ้ยไอ้คุณเจ๊เนี่ยทำไมเขาตัวใหญ่อะทุกคนเล่นยังไงเนี่ยทำไมคนนั้นตัวใหญ่จังเลยอะ ทำไมตัวนั้นเขาตัวใหญ่อะทุกคนดูดิแต่ละคนคือตัวแบบบิ๊กๆทั้งนั้นเลยอะโอเคขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเลยตัวเราเออโอ้โห <laughs> ครึ่งทางแล้วใช่ไหมเนี่ย หุ่นยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ save กดไปเออเก็บ save ด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โหสูงจัดสายฟรีเล่นไม่ได้ใช่ไหมเกมนี้ทุกคนอธิบายหน่อยได้ไหมมีใครรู้บ้างว่ามีสายฟรีคนไหนเล่นได้บ้าง มัน <laughs> มันบังคับเติม Robux อะ คือผมก็พยายามแล้วนะว่ามันเล่นยังไงเนี่ยจะได้แบบทุกคนใครจะแบบจะตามมาเล่นด้วยเนี่ยจะได้เล่นเป็นสรุปเล่นไม่เป็นเลย <laughs> เล่นตัวตัวเองยังเล่นไม่เป็นเลยครับตอนนี้มันเล่นยังไงผมก็ไม่รู้ครับอ่ะไม่เป็นไรเรามี grappling hook นี่ ไม่รู้ว่าจะไปสุดได้หรือเปล่าหรืออาจจะต้องซัดเพิ่มนะ <laughs> ซัดเพิ่มอีกแล้วอ่ะ อืมเฮ้ยแต่ว่าข้างในอาจจะมีสิ่งที่คุ้มค่าสุดๆนะครับรอเราอยู่นะฮะทุกคน อ่าโอเคเริ่มมาแล้วอ่าเริ่มเริ่มเริ่มมาไกลครับทุกคนนี่เป็นไงตัวใหญ่โอ้ น้องตัวใหญ่โอ้ขอขอโทษทีไปยิงใส่หัวเขา <laughs> น้องตัวใหญ่เขาก็ยังแบบ ยังได้อยู่นะทุกคนนะเออไหนลองลองลองไปต่อไปต่อได้ปะ <laughs> เขาน่าจะสายฟรีผมอยากรู้ว่าสายฟรีเนี่ยมันเล่นยังไงทุกคนอยากรู้เอ้ย เฮ้ย grappling hook เริ่มเริ่มไม่ถึงป่ะ <laughs> เริ่มไปไม่ได้แล้วป่ะ ลอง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 ยิงสูงสูงไปก่อนยิงสูงสูงไปไปไหนอ๋อ อ๋อไปไกลกว่าเดิมอีกโอ้โหสวยสวยสวยอ่ะเล็ง สูงสูงเลย <laughs> เล็งสูงสูงเลยก่อนเลยโอ้โห วันนี้โกงจัดเลยด้วยว่ะเจ้า grappling hook เนี่ย ไปสูงสูงครับไปเลยไปเลยอือ สวยจัดสวยจัดเฮ้ยแต่ว่า <laughs> เกิดกดอันนี้ไม่ได้แล้วครับกดให้มันแบบได้เงินเนี่ยไม่ได้แล้วอ่ะช่างมันนะครับจะเกิดตรงไหนก็ไม่สำคัญเพราะว่าเรา เกิดตรงไหนก็ได้ไปโอ้โหเนี่ยไกลจัดเอ้ยเพื่อนเริ่มไม่ไหวอะมาเพื่อนมาเดี๋ยวผมช่วยดันมาเพื่อนมาเออขึ้นไปเร็ว เก่งมากดีมากเอาล่ะพลังแห่ง Robux ข้างในจะมีอะไรใน brainrot brainrot จะมีอะไร อืม น่าจะมีอะไรที่คุ้มค่าที่สุดนะครับในชีวิตของเราที่จะต้องเสีย Robux เสียตังค์เพื่อจะได้เข้าไปดูเนี่ยข้างใน ว่าเจ้าบ้านเนี่ยบ้าน brainrot เดี๋ยวนะหน้าเป็นดินดินดุน <laughs> ดินดินดุนใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวขั้นสุดท้ายนี่ผมขึ้นไงอ่ะแป๊บนึงนะสวยละ สวยละสวยละสวยละ ปิ้ว ได้ปะ ได้ปะได้ปะ เออ <laughs> ได้ว่ะทุกคนสวยจัด ไป เรา มาเริ่มกันครับ ว้าวมีหกเจ็ด six seven แล้วก็มีบัลลาลีน่าคาปูชิน่า มีโอคาเล่โอคาร่าครับแล้วก็มีดุนครับโหดุนเนี่ย หรือว่าเราจะไป six seven <laughs> six seven ดี อืม บาลาลีน่าคาปูชิน่าเดี๋ยวนึงคิดก่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไมค์ครับใช่ไหมบิลเลเจอร์ <laughs> อืมฮ่าฮ่า <laughs> ไม่ครับเอาว่ากันว่าขวาร้ายซ้ายดีผมเลือกซ้ายครับอันแรกเลยแล้วกัน six seven <laughs> ดูหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ปวดอื้อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปห้องน้ำไหม โอ้โหโดนเล่นแน่เลยอ่ะฉากจบแรกทุกคน six seven เอ้ย ปวดอื้อจริงด้วย ได้แค่โอ้โหเราอยู่ในไหนเนี่ย six seven six seven อือหือเห็นแบบแบบ อ๋อ โอ้โหตกใจหมดโอ้โหโอ้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันว่าและว่าพวกอาวุธเนี่ยได้ six seven เดี๋ยวเจอกันตกใจหมดได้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 คุณทำให้ผมโกรธคุณทำให้ผมเป็นแบบนี้อ๋อมันมีฉากจบห้าฉากได้ six seven เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเอาล่ะผมจะเอาระเบิดไม่สิเอา reverse card นะครับเอาไปสวนนะครับ <laughs> jump scare สวนเอาดิอ่ารอบนี้ให้ก่อนอือหือโอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยเจอจัดเลยเงื้อตีตีตัวเองเข้าเนี่ยเรียบร้อยเต็มหน้าเลยครับเมื่อกี้อืมก้อนที่เราเพิ่งอื้อไปฮะมาไหน <laughs> โอ้โหไอ้วิเลเจอร์แกมามามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยตอนนี้คือเราดูดโดนดูดเข้ามาในห้องส้วมเนี่ยโอ้โหสวยแล้วครับเราอาจจะโดน six seven จัดหนักจัดเต็มเนี่ยข้างหน้าก็เป็นได้เฮ้ยคาคือคาคือคากาคาฮูโอ้นี่มันคาคือคาคือคากาคาฮูสวัสดีครับพี่จะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม <laughs> มีมีเก้าอี้อยู่ในโถส้วมได้ไงเนี่ยใครยัดเข้ามาเนี่ยเอาว่าผมเชื่อใจเขาเนี่ยครับ
Psst.
เอา
Behind you.
behind you ข้างหลัง
Hello!
ฮัลโหล
You are in the pit now with me, Mister Chair.
ฉันคือ มิสเตอร์เก้าอี้
I am very sad all the time. Do you know why I'm sad all the time?
อืม คุณรู้ไหมว่าทำไมฉัน
'Cause of those stupid brain rots.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Mister Chair used to be a beautiful beach chair by the ocean.
คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันเศร้าเออเออ
Mister Chair loved watching the sunrise every morning.
โอ
But then those brain rots took that away from Mister Chair.
้ เออ
The brain rots turned Mister Chair into a freak and threw him down the storm drain to sit all alone by himself. Mister Chair has immense pent-up anger for those brain rots.
เออ
Mister Chair needs you to do him a favor. Mister Chair
โอ้ใจเย็นใจเย็น
needs you to get revenge for him.
อ่าอ่าอ่า
Mister Chair heard about a place on the surface
โอ
where you can get weapons of mass destruction.
้ โอ้ขอบคุณครับ
Here,
นี่
Mister Chair has something for you to get started.
มิสเตอร์แชร์เนี่ยฉันจะให้อะไรคุณนะสักอย่างหนึ่ง
Don't ask Mister Chair where his money comes from.
อ่า donate ห้าพันบาท
All you need to know is that Mister Chair works very hard for his money down here.
อืมฉันทำงานหนักมากเลยนะ
See this?
นี่เห็นไหม
Mister Chair will give this to you when you come back.
ฉันจะให้คุณนะ ถ้าคุณกลับมาอีกรอบหนึ่ง
I hope you don't disappoint Mister Chair.
<laughs> โอ้โห ต้องมาอีกทีหนึ่งครับ
Mister Chair believes in you.
ฉันเชื่อในตัวคุณนะ
Okay, say goodbye to Mister Chair.
โอเค เอาล่ะบ๊ายบายกับกูดแชนแอร์มิสเตอร์แชนฮะโอเค โอ้โห มันมีจริงจังจัดด้วยนะ มิสเตอร์แชร์เนี่ยเศร้ามากเลยมิสเตอร์แชร์ทำงานหนักมากมิสเตอร์แชร์ให้ตังค์ ถ้าคุณกลับมาอีกรอบ มิสเตอร์แชร์จะให้ตังค์คุณอีกเป็นทวีคูณ มิสเตอร์แชร์ทำงานหนักเพื่อเงินพวกนี้มิสเตอร์แชร์เนี่ยให้อาวุธกับคุณ มิสเตอร์แชร์ช่วยคุณ มิสเตอร์แชร์ <laughs> น่าสนใจฮะ <laughs> เกมอะไรเนี่ย งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาจัดหนักจัดเต็มนะครับ six seven แกไม่รอดแน่โถมันทำให้ตกใจเออสนุกดีนะเออไปไปมาๆก็มันดีเนี่ยมีเนื้อเรื่องด้วย See you ครับทุกคน